วันนี้วันที่22กรกฎาคมพศ2568มีการสวดมนต์ครั้งที่83ข้าพเจ้าในมณฑลกราภาพบวัชจนสวดสาธยายพระสูตุขปปุริสและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอัญเชิญบูชาและรูบาจารย์ทั้งหลายขอาชีพของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิเจริญในกราพยัญชนะในบทส่วนยองดอนเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งบทกาพระรัตะนายอรหังสัมมาสัมพุทโธ ก็ว่าพุทธะกว่าตังอภิวาเทมิสวาคาโตพราว่ตาธโมโอธรรมังนมะสามิทุปฏิวันโนเพราะว่าโตสาวคังโลัสรังนามามิบทที่สองบทบูชาาพระภัยลวินาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุยังปะรีนิพุทโธคุเนิทัลมานโนานิปารามิจติสติยาปิวังั่างพุทธังธรรมังสังตังังสานาคตโตบูเชมิลัตนะขายังธรรมังจะลามิโสินาบทที่สามบทเกิดชุมเทวดามันตาจักรวาลเอยวัตากระันโตเทวา อาตมามุนีลาจตตาสุนัโตตักโมาทางพระเกามีจารุเปกิลิชีลิสิขลาตเตจันตริเกวิมาเนิเบระเจามตตารุวานาคาเนิเกาวัตุมหิกเตุุมยันตุเวาชละทละวิกเมยขะกันทพนาคาเนทันตาันิเกยังงนีวละวาจะนางทละทวเมสุนันโตธรรมะสะโรยธรรมะสุโยธรรมะสะโรยธรสุิวัตปุพะ อาขานธมการนมโมเัศภะกัโตนะโตตสมัมพุทธัสาะนาโมทศภะกัปโตนะโตตสมัมพุทธัสสะนาโมภะกปโตนะโตตสมัมพุทธะปฏิยาบุตรจตจักรนรมาัสสมางเนางมีธรรมังเนางมีสังังเนางมีทุริยมีพุทธังเนาขมีทุรียมีธรรมังเนางมีทุรียมีรังเถรนางามีทุริยมีธมังเนางขามีทุริยมีธรรังเนางขามีปิยุตจจกิริยาคานติเมเนายังทำพุทโธเมตนาวาเอเดักษะเวะเจนะโตสิเมห นัติเมทะนังอัญญังสัมโมเมทนัวลเอจนสัวเจนะโสติเมหตุสัทานติเมตนัอัญญังสังโเมนาวลเอจนสัจวัเจนะโทติเมหุนตุสัทาจบตสีแตนะปะนามะคาถาพุทธังนะเมรตนะโพตัสาีแลติจังัมังนะเมตนะโพตัวิสุทธิสัลังสังขันะเมตนะโพตัสุสีตติเอตังนะเมสิรลตนะนัตนะตยาวังกมมาสะโมสลฤทธะวัตถุวิสศเสตะโอตังอัญโยยายุตตะหุนาโย အဝါသာဘဝတာတောမိတယံဧပေဒာတေဝဇ္ဇာတာဒေထတေအေကံဝိနာတာဣဒတေဒါမကဘဝေနာလောကေသာတိဇတိလေစပါဒုဘူတံဓမ္မိရိယဝိသယံအတိဒုသတသတံဝိရောဟိပန္ဒိတာရှာနေဝိဇ္ဇဝိညာ냐ရူပံလောကမေဧကေဣတိကတံယတ္ထုလကာလဖနိယံဒေထံခြေသောဝိသီတံဂုဏကယတာယနာမေဤရေပါ चर တာယဆိုဝိဟုတံပိကမုတ်ဘတ်သပတံ มานัสสิสุทาปัสสาสัททานตังทานังบุญญยสิกะนามาสาวุตตะมะผลนะภูมังตุกาปามุจจันะุบุคคะสานังคาตานังปูชาราเหตสุปารัมังอภพิพุชนเถอยานิบาลนัสสิคิริยายุปานิสัสยัสังกัมมาสิเลสังมะละโสนะนัสสิธิยาจะกสาโทหิอัตะตุสะเลหูปเสนวนียังปาลนิจจามิสานังขัมมานิยะเมีวัสสมาหิตังติรัตนังเกณันคตัมหะ ต่าสุทีวังคันเนสุสรรมสัมมานาปุจเจมะจาริสสตังสุปัสสนะจจตตาตฐานุปาริจาริยาสาลตาจุพุเยนะตัาสุกะเตนะสุขีพเวมุเตเจนะตถาจัสตาภิโสอัติโหตุโยเจตธรรมวินยามิปะมานณภูตโลกุตตลาภิสมาโยนิยตุทุพจงตถโปนิสตยจะยายาอายามีโหตุ พระเถรายยบาลีจิตเรตุปตะทกาโลวที่แปดนามาการะสิิขนทางเยจักรุมามโมหะมาลาปการตโตมังวัฏุโตสัวเถรวมุตโตบาคเรเสสะปัสสาวินีโมใชยันโตอาเภสิกิ่ยมชนะต่ามวิเนยาพุขตัางวัลันต่างสิลกานามิโลกัสะนาสันจะวิยานจะดันเตระเตยเจรโยตุสัมปคตลาญาติวิะสมธุัมม อัจโยวิยตตะตัสสุทัสเตสีโลกัสสิวิติมาคังนิยานิโกธรรมะตัสสะสัชขาลีสานตาวะโหสันติโกโลสุจินโตธรรมะวัลังจังสิลสานะมามิโมหะปะทาลังอุปัสันตตาหังสันเตสสติสตติวัตถุสัมปัสสะจะตวินาสเมตุสัตตมารัสยนาสุขตาลุโคโยโลกัสสปะโุปะกิกเลสเจดาสันโตสสยังสันตินิโยเชโกจะ วาสวัมาวิธีทางกัลาีตัมังวังังจารมามีบุทานบุทังสมสีละจิตตินเตสตยาสีดิวตูสัมปันธายาจวณาสมนตบทิกาบตนโมกาทกถาณนโมลาตสัมมาสัมพุทธสัมมตโนนโมอุตตมะาธรัตสวครับเอนิานโมมหา อภินิหารท้าสีและสิทธิโนนะโมอมาตายาติาสสะาตะลาติยาตลาสะทุกังนะโมอมัสตากาเตตากาวตากาวตุตัตยาตัสตินะโมกาลามาวเวนะวิกาชนตุขวัตวานะโมกาลานุภาเวนะดุวัติโหตุสัมปะดานะโมกาลาสสะเจนะวิจิมะหิโหมิตรเดชวะที่สิบบทสวดมหาสมัยโูตเอวามีสุตังเอกัง ลม่ยังถกวาสเตเวลกบิละตัสมิงมาวันนมาตาบิโกังเหติ่งันจมัเตหิบิโกาเตหิเวะลานเตหิ้าโลกาโตหิเทวตาเยวลานิัจาโหตควันตทนายิโกสังันจอตโตตุนาตุนวะถกาิกาเวานาเอตตะหจัอาส อายังโหภะควาตุพิธุวิหารติกะเบลาวะโตหิงมหามวเนมหาดาบิโกตังเขินาตัดิงมัจจมเตหิบิโกตเตหิสเบวะลาเตหิสละหิจโลกาธาตุหิเวทะเยภูเยนาสันิปริโตติภวะตังเถสนายปิโกตังขันจักยานุนามัยยามปิเยนะภะควาเตนุมะกะสังกมยามาอุปัสสังกมิตาวาภะควาโตสันติเก ปัจเจกคาถาพระเกามาติอะตะโกตาเทพตาเกเสราตาบนามาปะละวะปุริโสสัมมันชิตังวาปาหังปะสาเลยาปะสาลิตังวาปาหังสัมมิเชื่เอวเมวะสุตาวะเสสุเอเทเทเวสุอันอันตัปลิตาภะวบโตปุระโตปาสุระหังสุอะตะโกตาเทพตาภะวันตังอาพีตวาเทตะวาเอกมันตังอันตังสุเอกมันตังติตาโกฏากาเทพตาภะวบโต ฉันต the ิเกอิมังคาทังอภะสีมาสมัยโยปวันตะสมิงเทวกายาสมากตาหะหาคตามหาอิมังอามาสมัยยังทศิทศินตาเยวะอภปรลาจิตังตะสังขันติเอสโคอภบาลาเทวตาปะจจโตตันติเกอิมังคาตังอภาเกตตาติโกสมานหะหังดุเจตังอัตตะโตโอชุกมันตังสุตัล

အေဘူလေသံတိတ။နလခောဘကဘာမိခောအမန္တေသေယေဘုယေနာဘိကဝေတသစွာလောကသာသုသည်ဒေဝတာကဏိပတိတ။ဝောတိတထာကတာသရယိပုသံခံချေယေပိတေဘိကဝေအဟေသုမာတိသမတာရငရံတော်သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓသေရံပိဘဂဝန္တနာငေတပတမယေဘဒေဝတာအနိပတိတအေသုကေယထာပိမယံဧတရတာအရိရေပိနေ။ พิกเววะวิสันติอนาคตกตัมมตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตเสสัมปีปะกวนตานังเอตปราเมเยวะเตวะตาต่านนี้ปฏิญาภวิสันติโดยยะถาบีมาังเอตอรหิอาจิขิกรรมีพิกเวเตวะกายานังนามานิเกิดที่ภมีพิกเวเตวะกายานังนามานเตเสสามมีพิกเวเตวะกายานังนามานิทังสุตาติลาสุกังมานาสิกโลสาพาเสสัมติเอวัมมันเต antaride hote bigo bhagavato paccaso thung bhagavato hetatha vocha diloka maraoka sami yaddapumata tathasethaya ida api reka phalang pahetassa samahita bodho dehavasalinaro mahamsa yidam bhunno othata namaka suthavi pasana namaka มนานิลาเปนโจบสตเตบจตวาวันนก็ป็นลวตมตยิสัตสาวะเกศเนรเตเทวากายาภิกขันเตวิชาลาสาภิกขุเตจาตบะมะกลุงสุตวาพุทธเตสัสนังเตามภาตุลาอุนงอมนุตานัตสัตนัปเปเกตตัมมะคาคุงสััสังอาถะสัต์ลิงตังเกาตานัมโนตานทัสูงอเปเกนัตมัททัศคุิงสาสัพพุทธาสังคุง นั่นจะทปังปนญายว่าว่คิดตวัรันจากุมารโตมันจะยึดแต่าวเกิดแล้ในระเตเดวะกัยาิกันตาเดยวกญาติพกัวเยวังคิริยมิกิอนอันนุปตโตสัตตสัสวายาุมภากัเวลทวาอิทิมาน่มานวานันมัเต่นมนมนาพิกามุงพิกุนัสัมเกตังจกสััสมาวาตานันนันิโนอิทิมานชมานวานะมัเตอโนมนมนาภิกามุงพิกุนัสัมเัง သာသာကြီးလာသေးတာသာယခန္နသဝနိနိတ္တိမနုဇိမနောဝရမန္တေတိနမောတမနာမိကမုပိကုနာမတိငွနာကြီးကျဲတယ်ဟုတ်လားသာသာသာယခန္နသဝနိနိတ္တိမနုဇိမနောဝရမန္တေတိနမောတမနာမိကမုပိကုနာမတိငွနာမယ်သာ นี่ตาบัจจตาอยากานตวนี่หน่วยทมาตั้ิมนวันวันตนนมอนมานาิกมุงิุังสมิติงวนังกุมิโลลาก็เปนนตะนเวสานาิญโยนังตตสหตังยากานังไปยบจถากุมพิโลลาชคก็ทศประกอสมิติงวานังกุริมันจะติ่ทั้งลาเชะตั้าลทปภสาสถิตันทัพพานงที่ปฏิมาลาชคกัสสุโสภุตปิจะตายทะมามานบาาที่มาตัวานิมานงวันดงวันตันันมงุา บาลาอิทิมันจะมันลวันละวันตัวใส่โนโมทั้มานาพิการโมพิงกนางกม่ติงว่นางปฏิบิมันจะตีน้ำเราจะวิรุฬบโก้ะั้งเขาสถินาคานาชิปติมหาราชการสถตโสปุตตะฏิจะสถาวันเวทนามามาลาอิทิมันจะมันเลยวันละวันตัวใส่โนโมทั้งมานาพิการโมพิงกูนางกับไม่ติงว่านางปฏิบัติมันจะตีน้ำเราจะโววิโรตับบัต้าสถิตนาคานาชิตปฏิมาข้าราชการสถิตโสบุตปฏิจะสถาบันเวทนาหมามบลาอิทิมันจะช่วยมันเลยวันละวันตัวใส่โนโมทั้งมานาพิกามรโมพิงก กินนาวิลูนักโวบาจิเมนาวิลูบัโเวโลอุตลาลิติสัมจัตตลิติมาฮาชาตาันตาจัตุโรติตามันตาลาแานาังสุปวันก็เปาวแบบทวีเศมัยยาวินุตาอควันจักนิบาตตามายาโูเทตุเวเตนุวิปุจาวิุตหะันทนกามเทตจักกินุมันทุนิมันตจักมานาโทเอโอมโอปามโยจักเจวโสโตจามาติจิตาเตโนจักันทัโณโลลาจ่านนสะโพอาคูบันจสิโคเจวะติพะโลสุริยวัจฉาเอเต သာကြေကြလာထာနောကန္တ္ vartheta ာသဟလာချူဖိမောသမာနာဘိက္ခုံမိဂ ුණ ံသမေတိမွမ်းနာမသာကိုနပသနာခဝေသလာသဟတัจจကာလမ္မာလာသတရာဘူပ ாய ကာတဟယာတိပိရာ ሙ နာသာသာသာจအာကုဏကယခသေနရာဝဏမဟာနာကိုသောဘခာသမေတိမွမ်းနာညေနခလာသာသာဟံသာဟလံသီရိပါတိကြပါကိကိသုသာချကို เอหษฐายศาเศรษฐวนาตชาตัตปัสสาวิตรสิตาสุปันนาอิติเดานามังอภัยยันตานะคะราชานามาภิสุปันนาโตเขมมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิภูปวะยันตานะคะสุปันนาสละมังสุพุทธังปิถาวชิรหันเซนสัมพุทธมัสุราสุตาปาตะโุปาตะโลปาตะวัชเดออิติมโนยะสติโนการกัญชามหาพิสมาอสุราตานเวขาสซเวปัสสิติภตจิติจามหาทาโททมุติสา จตจาลีปุตตานังสวิโรยนามกานัยิตาวะพรลิงเสนลาหุพัฒมุปาคามงัมมโยรานิพันพันเจวิกางสมติงว่านงอโปจตทวาปทวีจตวาโยตัามัุนาเวลุนาเทวะโมจัยัสสสะหเมตากุณาการิกาาโเทวะยัสีนตัสเทากายาสัพเนตนโนอิติมานุจุยมานุวัตมนุวัตนามิคามุงิงุนางสมัติงวนงเวุจตทวาสาลีจตสัมมาจตเวยามะ ယန္နာကျသောပဏိကာသေပါဇံသာမကောပူရကေတယုရိယသောပဏိကာသေပါဇယမကောပူရကေတနာကံဒါနိပူရကေတဝါအာရုန်မန္ vartheta ဝါလာဟကာသုဏံမသဘောကေတသာဂောပါခပူလင်သာသောသဒေတေရတဇာကရာသဖေရနတမတိနုဣတိမန္တုจุတိမန္တောမန္တောတေသေနမောထမနာမိကမုံဘိကုဏနာကမေတိကမနာအာတာခောခာဟောເທဝမလမကေလေရှိခာ ลิวะอาริสกะจลโลชาจะอุมาบุพะนิพาสิโนวะวาลุนาสหาอัมมาจะอัจุตาจะออเนชกาสุฤฤยะุจิลาอาโควาโควาสวะเนสินโนตัตเตตัตธากายาสัพเทนะนตวะนิโนอิทิมานตุชลิมานวันะมาเจอเทนโนบุตมานาบิฆะมุขิวนาสัมปิเตงวะนังมานามะหาสมานามนุสธารมนุสุตตามิชาปัตุตสิกาโควาโความโนปัตุตสิกาตาโค อาลโยเทวายะจาโหิตาวาสีโนภารคกมหาาลคาโเทวายสตโนสตเดทสสกายะสเระนะมโนอิติมานุุติมานุวนวัโนมวานาิกามุงุณาสมิวะนังุกาโลมหาลุนาโเวคานะสาามโอทาตกายหามบามภาโเทวาวิจักขนาสามัตตหาลักขาพิสกาจายะตโนธรยาคาปชนโนโยิาภิวัสสติสเดเสกายะสเระนะมโนอิติมานุจุติมานุวนวัโยนมวานาิกามุงุณาสมิวะนั ေမိယာတို့ေဒါယမအကတကတယသသိနောသံမိတကနာဒါမသေသာျောတိနမကြအာလာဝနိမာနာရတိနောအာကုအာတာဟုပါရဏိမိတသေနေသသတ္တကာယသံေရနတဝတိနောအိသိမေတေကျွလီမနောဝါနောမတေသေနမောထမနာပိကမုံဘိဉနာကေမေရိခွမ်းနံသာတေတေတေဝနိကာယသတ္တေနနတဝတိနောနာမဝါယေနအာခံကြုံယေကြေစေသာသဟဘာဝတ္တကာလီမကီလံအိုသ္ပအေနမနာသဝံ အတေမောဗတ္တာလံလာခံဇနဝဟသီသာတိသာတိသုဝမာပါရမတောဇဗုတ္တာ इत्ति मतो तहान သ न्ना कुमालोति दोच दोबका गमिदिं वन्ना का हत्तम मलोकनं महा ဗ म्म महापित्ति ติติឧបဘန္နो जुदिमदो वि သမ गा यो यो သသိသောသသိသာ इसला ဟုပ त्ते ပัจเจကဝသဝတိနောတေသ ञ्ञ ာမစ္စတော महाकहालितो ပါရိバリ तो दे သ ञ्ञ ာသ ब्बे அபி ကันတာသိနေသိ वे သဗ္ဗမကေမလတေနာ அபி ကันတာပတ္တံဟန္တာသမတိယံ เนยถาคนาถาปันธัตถะราเณนพันธะมัคคตโวตมนตาปาริบาลิเนยธัมมาโวมุนจิตตาโกสีนังอิสเสทัตถะมหาเถรโนกะนะเถนังอภิสาริเยปารินาธารามะหันตัสสะสาลังกตาวานังเวรวัญยธาภาวุตตโหมเฆโขฐานัญญันโตสาวิสุโกตัตถาภะทโขปัจจุทาวะเตสังตุโตอัสยังวะเสนะนัง จกะบังอภิญยเยาววัิตวละจักกมาตโมันตยิตะาเกตาเระตลานทินาิกันตาเวิชานาทภกเจับมังคลุตธมรพุทธะสาาสนมีตาเกนะปะกามงเนนะโมมีชินชยโยงสัเปวิจเจตังขามาพยติยติสโนโมทันติะสเตติ ตัวะสะวะปาเตชาเนสุตาตปบทิสุเปบทวดมังคะระสุตังอสเสวนาจะภาลนังบันทิตานังจะเสวนาปุชาจะปุชาเนียนังอิระมังครมุตตะมังปฏิโลปะเธกะวาโตจะคุเพจะกตันปุญญะตานัตถะมาปะนิสิจะอิระมังครมุตตะมังภาวุชนสันจะสิปันจจะสินณะโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวะจะยอิระมังครมุตตะมังนาตาปิถุปัสสาวะนาบุตรตาลาตัสังเขว

တေတောစာသတသမနာနံစ္စသသနာဂါလေနဓမ္မသာကတ ாய ေဓမ္မင်္ဂလမုတ္တမံတပိုစ္စဗမ္မတရိယံစ္စဧရိယစာနာသသနာနိပါနသတိညေယာစ္စဧဓမ္မင်္ဂလမုတ္တမံဘုတ္တသာလောကသမ္မေတိတံယတ္တသံပတေ။ဟောဟောအသောကဝိလယေသာချေမံင်္ဂလမုတ္တမံဧတံဣသရဏိကတဝါသမ္ပတမ္မပရာဇိတာသမ္ပတတောတေင်္ဂขัน္တေ။အန္တေတံမင်္ဂလမုတ္တမံတေ

ဘုရားစေတော်ဗာရိဘာနာရေသို့ဣင်္ဂသမတိမာအနန္တအရိကဉ္ဇမာဟောသမာဓိနာဒေနသမောနဝိသိဝိစ္စတိဣဓမ္ပိဓမ္မေနနမဗေသာယေနကဇေရကဝတိဟောတုရေဘုလားအန္တသတံဝသန္တာจတ ारे ए दानि युकारि ဟောတိသောခိနေယေ लो कथा သဝကသာဝကာ एते सु ဣန္နာနိမံပါလာနိဣဓမ္ပိသံခေရနနမေတာယေနကဇေရဆိုဘေယောတုရေဘုပ္ပုသာမရသာသမေန นีามิโนภตามะคาสะนิเบัติปตาอมันตังิชายาราตาบุญธานิพุติงอินะมานาอิทาิสังเกตนัมิตาเอดนะสเจนะวัตถตเกนังบรานังนัววานาเตลัมภวังนิรัตตะจิตตาิยติเกปวัตมงเตจีนะมีจาอวิโริจันตานิปันติเราตายัมปฏิโกอิทามปิสังเตระมิตาเอเดนะสเจะนิากสวดธรรมบทสว อาหเวจิตาเคยโยยาจายังอิจาราปจาตอัตตะทันตัสสะโกตสานิจังกันญ่าตจาริโนเนวะเทวนาคันทัปโนมะโลสหปามุนาจิตังอปิิตังกาจิลานตตาลุปัสสะสันตุโนอเจตุสสีบุวรเกบุตรบุตรสูตรสีตังมิทางเจนะพระพุทธาจารยตาปัสตาอนาตตาสัมมาสัมพุทเจนะเอธาตุมเหมาอนุสาวรีนะมาบาลมะ ปายมาอิติกิลายามาพิตาตัมปะานรนมาตากาเหตุมาณยะาเหนมาอากาลาปติพิจารไตรนะมานิสิิจานกันติยามาพระพุตาย่มาสมโนโนกะโรยะเะโกเมนาวัจานุยะทาเมตมาอกุธลายเมตมะวัจจายุเมตมาวิวิโยขายตาเมตมสมัตตาสมาตินาอิตายะสุกายะวัตตาเดชนุเมกจะ เยญาะยญสตาตเมตตนาวชันยาอิเมตธัมมาคุณลายมธรมมานาวชัยเมตธัมมารินโยปัสสไดเมธัมมาราธรรมายินายาสุขายามัตติธาุธตเมเออุปสัมปัจะทีหารนยาติิสิบห้าสิบห้าบทสวดอุปนิยัสสดอุปนิยเจชธรรมะปามายุญลุปนิยัสการดิจานาอตังมยังมระเนเป็ามโนปุญญาณิการยิราัสุขาวะอนนี้อุปนิยัสเจชธรรมะปามายังเชลุปนิยตการทัง ติตาางพะยมันนีนเป็การโลโลกะมีกังปัญญอันีเปโนโยธากาเยนะสางยามโมวาจายะอุทัเจตตาตามตัสสาเวตตาสุขายะโุตติยลังที่ว่ามานปปกาโลติปุญญธรรมโมหเวะคาติธรรมมัจาิธรรมโมติโนสุัะมาวะหานิหาติ เอสานีสัโสรมิวิเนนทุกขติัตธรรมจารีเรานิจารียาบญญายปัสสดธานิปินเถทุกเมะโวิสุทิยะเถรังกลขาติารยาบัญญายปัสสเดธานิปินเอสามะโวิสุทิยะเพรังกมานจาริยธาบญญายปัสสธานิปินรทเอสามะโวิสุทิยาที่บอกบทสปนนกจะลอ มัญญาก็ฐานะเมืเกิดุริยามาหุตะกิเกเอตัดทันยะเมื่วีตังอันเนืยะอัปปันญะกังอาหูเวทนังยันติปปะธานิพนานิจะอารามะลุคขาเจตยานิมนุสตาพยาตัชิตาในตังโหสานังยิมังอันในทางสารมังมุตมังเนตังเคยมังคามะธรมปุถุขาปมุตติโยจะพุทันจะธรรมันจะสังมขันจะสารังคาโตจะตาลิอันิยะสัจจานิธัมมปัญญายะปัสสติ ลูกค่างลูกค้าสมุปาทางลูกค้าสัจจะติกรรมอริยัญจะอัดจะอัดทางที่กลางทุกโภตมะรามินังเอตังโหเทนังเอตังกันมุตังเอตังกันมังคัมักสมะลูกข้าปมุสติวันที่สิบเจ็ดบวชสวยพระเจกาละคาถาอาตีตังลาวาข้มเอยะนะพระเจ้ังเถรนาเาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงถึงสิ่งร้องแล้วไม่ควรมุ่งหวานถึงเพียงมาไม่ถึงตัดเทตัมปะเทนันตังอัปปันตัน จะหาณาเาตามสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอา้าไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอั้นยังมาไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยทำมังตะทันตะวิป mm ัสสเดสังที่หลังอาสังกุปปังตังวิษามะมะโนก็รู้ละเยก็บุคคลได้เห็นแจ้งในปัจจุบันไม่ก้อนแง่ไม่ก้อนแคนทำอย่างนั้บุคคลนั้นพีดเรื่องทำอันเรือให้ผู้คกเรองนฉเจวะกิจจะมาตามตามตัวัญญามื่อร้านั้นตัวเองเพื่อความเพียรในรายละอยดใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งน่ะฮินโนสัังขาารนนตะ มหาเถรในนามัชฌุนาพระบางพระเพรกับมัจฌุนาผู้มีเทนะใหญ่นั้นก็มีกันแล้วทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมะสันติตังเวันเดกันละโตติสันโตจิกกเตมุนิติวามุณีผู้มีสงฆ์พรมด้วยบุคคลผู้มีบุตรียองนี้มีความเดียไม่เกิดกทั้งกำมาแล้วกรรมคืนนั่นแหละว่าผู้มีตาตีหนึ่งก็ได้ด้วยประการนี้แหละบทที่สิบแปดบทด่วด เหนหามาเวคณะอาทะชาลาโมมหิชาลันติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาในโลกงวามตกแก่ไม่ได้พยาธิทำโมมหิพยพยาธิงานนะติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดานโลงมไข้เป็นไม่ได้มาละนะทำโมไมหิมาละนังนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาในโลกของความตายไม่ได้ เราจะลาเวนเป็นัวการว่าเราจะต้องทำภาพและความรักของเชื่อเท่าไรัางบวกทรมาสตโตมหิกรรมทายาโตกรรมโยนิกรรมาโัดกรรมาปสิสาระโนทำมีกรรเป็นของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแจงเกิดมีกรรมเป็นผู้ยินดามีกรรมเป็นผู้ดื่อหไปทำกรรมการฤทธิ์สามิการญาณังวาปะปาปะนางวาตตาทายาโตภัยทามิเราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นราสุไป เอวาอเอินหงบเวกิตต่างเราทั้งหลายคนิจารณาอย่างนี้ทุกวันเทีขาบบวดเว่ตาวยะชนะามุกบัตตาจจนิทุกขาอายะบัตตาจจนิพยาโสกบัตตาจจนิโสกัโอตสัพเพบิตาปานิโนเอตาวตาจามิสับปะตังพนสัพปะทำยัพเพเทวานุโมทันตุสับปะจมปสิติยาานังและทันตุทัายะ สี่หลักขันตุสัพพธาภาวนาวิรตานตุขันตุเทวตาภตาสัพเุตาวรปตาปเกันันจะยังวังหลังตนันจะเตยณะลักขันนาอยู่ธรรมโตบทที่สิบบทสวนเทวตาปฏิกานกถาอันธรมยังปฏิธานกถาอยูนมปเตยนาเทวตาสันติมิหาราวสีนีตูเบคะเลโอทิคเลตะยินตาอินตาธรรมทานเนนภาวันตุโอทิตาโตทิงคโลลังเตมีหาละมันทะเลเทลาว จะมัจจาณวกาจะอิทธโวลาลามิกาตานาปเตอุปาสกากามาจะเทตานิสัมมาจะอิจลาบารณะอุโตสุภูตาสุสิตาพระวันตุเตยะลาปุตตาเยปิจะอันตะธรรมภาวะทังเททัจจตาอัตตาโวปปาติกานิยานิจธรรมมาว่าลังปะติจะเตขภิทุกขะสากเลิศสุทังขายังอาตุเจลังจะตั้งโมุทมัตถะราจะภะลาสังโฆโหตุ กามโกะอัตตายาจะอิทายาจะอัมเภระกตุสัตสัโมสัพเพปิธรมมจาริโนพุติณสัพปาปุเนยามะอัมเมอริยะปะเวทิตาบทที่ทที่ยี่สิบเบทสวดท้าัิทานาคาถาอันวยังบทสทานาคาถาโยมนามเทปุยสีทานีกตตาานาญาณานญาณีกัตาิเมอตั้งหลายไม่มีที่สุดไมีประมาณจงมืผู้มีทกข์ที่เขาได้ทำแบบนี้ เจสันจาภาคินโหันโตตัตตา,านันตาปะมานาการและแห่งบุญทั้งหลายเออที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเอปิยากุณอวันตาไมหังมาตาพิตาทะโยผู้ชนเราได้เป็นที่เราผู้มีคุณมีบรรดาเระบิดาของข้าพเจ้าเป็นตนดินธาเมจายานินธาวาอันเจมัตต์ตาเวลินโนนี่ขา้าพเจ้าได้เห็นหรือไม้ไม่ได้เห็นแล้ทั้งหลายเพือที่เป็นกลางอัตตาเดินานเจโอดโลกาสมิมเมงเตยบุมมาจาติโยนิกาแล่มีเมกันทั้งอยู่ในโลกกับในบุญกัเกญกบเออกิดในบุทุนัสีเเอันเจกัจจุ ต Trump, er ัวาลาลังปลาตาปาว่าพะเวมีคณะอะไรกันหนึ่งแลกแลกคณะต้องเี่น้อยและใหญ่ญาติทงเยปฏิธานเมรังทาหล่านด้าบกันให้สมบูรณ์ของพระพจาล้วอนุโมทันสุเทยังเพราเรานั้นจงอนุโมทนเเถิดเยดีมังนปจานันตก็้าเรานั้นย่อมไม่ทราบกันให้สมบูรณ์ังพระเจ้านี้เทวันเทีามี้เวทยุงขอเท้ังหลายจิงแจ้งกับทาเหล่านั้นมายาดีนานี้บุญญาณอนุโมทนา ุนทเพวกานทุกอเวลาสุกัสทีโนเ่มบัตรบโตลสาสาเสร็จจทสุภาวะเหตุนมบาบุทั้งหลายที่ขาเจ้าได้แล้วขอตัดทั้งหลายจยังมีอยู่เป็นุขเสมอเแตะจงดึดาวเสร็มามดีของเรา้นจงสำเรเอิด้วยอนุภาพจากแต่จาอธิฐานอนุภาพเป็นคามเียและอันที่ต้องในการบูชาพระรต่าๆด้วยการสดสายายบทสวดพระถุกเิดเและพระคาถาเ่านี้จงขอวางสุดวัดิเพิ่อแก่ข้าพเจ้า ขอให้บนเจาลูกภัยท้องบขอให้ข้าพเจ้าเจริญั้งงลและทาธรรมขอโดยเ้าระดาทั้งหลายโรอนุโมทนาในการสวดทวยามนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโอนุโมทนาและโอำนวยความให้แก่ข้าพเจ้าแล้วก็ุงมงบนางทีไวหรม่นาโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาทังวรบวรบุรเวาตลอจนรทงมงคนทั้งหลายที่ทำจุดต่างที่ปรรมาที่ได้จัดสร้างในลงคขอนุเบยอนุบาลบานรและทุมงคลแลพระาาต่างๆกทเรินกางทุกการเดิน บนบุตรของประทั้งหลายเกิดกการสดนมาจนันจิตาบรนำถวายเป็นพระบุตชาธรรมชาธรบชาขอบนบุนี้ทั้งงหนมีสิทธานล้มจนัจิตาราทุกท่านขอจงบจรอดๆไปทั้งปวงเหมืนจะฝากทุก่ายทุใจทั้งเส้นเพื่อวามกัดเนเรื่องในที่การงานจะได้โตก็การไมาทั้งหลายของอนทาคารสมบัติบราสมบัติมีดวงดาเห็นธรรมสเจในการพัฒนากรรมฐานจะบรรยายและเจริญด้วยเจตวิตรีคามท้องสี่กุยว่นัคบับประาเธอขอนุโมทนาขอบ